มา สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนมื้อนี้ กะมาพบพ้อบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง กับเมนูตำ ตำมักฮุงปิ้งปลาดุกพี่น้อง จะตั้งกล้องไหมอ่าตำมักฮุงปิ้งปลาดุกมาแซ่บๆนำกันกับบ๋อมบ่าวภูไท อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ๋อมบ่าวภูไทพี่น้อง มาเบาๆหลาย มีมื้อนี้ก็มีเมนู นี่ละตำตำ แคบหมูเนี่ย ตามภาษาบ้านๆพี่น้อง อืม เริ่มลมหนาวแล้วได้พี่น้องเลย อืม สิ่งแรกก็ปลาดุก ปลาดุกมากก็เอาท้องมันก่อน มันสิแสบอยู่ส่วนนี้ แม่นบ่พี่น้องว่าคือผมบ่ อืม อืม ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบ่ลงก็ กดมาเบิ่งคลิปบ๋อมบ่าวภูไทได้ด้วยครับเด้อแล้วก็กินเบิ่งไปนำกินข้าวไปนำนำกัน เป็นหมู่เป็นพวกกันไป อืม อันนี้ปิ้งตับมัน มันตับมันตับไก่ ก็สิหากินหยังแต่ละมื้อพี่น้องเอ้อ หกเที่ยงมา ก็บ่วิดตำหาคือพ่อก็ตำบักหุ่ง พี่น้องว่าคือผมอยู่ หมูตำบักหุ่งกับก๋วยเตี๋ยวนี่แหละสองอย่าง ก็มาม่า อืม อืม กระปุ่นมา จับหนึ่ง อืม อืม โอเค ห้าแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับพี่น้อง มันมีหยังแซ่บทั่วอีสานมันเฮาหรอกพี่น้อง อืม แซ่บหลาย อืม อืม มันเลยแซ่บแห้งพี่น้องรู้ว่าหิวของแห้ง ต้องเมื่อเกิดอย่างมาก เดี๋ยวนอนผมตื่น กรีดยางมากเมื่อคืนเมื่อคืน อืม อืมอืม เอา มื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับบ๋อมบ่าวภูไทติดตามกันพี่น้อง คือพบพ้อกันคลิปนี้ในคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันไหมสำบายดีสวัสดีครับ ฝากเอฟซีทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องเด้อ